บ้านกินอยู่ ตลาดแวะแจกบ่แล้ว
บรรยากาศกินข้าวบ้านนอก เอ้า ว่าไผผู้ใดสุมอ้อยบ่นี่วะ
จักหางสุมอ้อยเดือดร้อนแค่บาทด้วย
สุมอ้อย สุมอ้อยเด้นี่ บรรยากาศสุมอ้อย
นัดมึงไลฟ์สดบ่นี่
เออ
เฮ็ดหยัง
ลงวิดีโอ อัดวิดีโอ เฮ้ย ออกท้องที่เจ็บท้อง แบบเป็นอืดท้องนี่ก็มี อยากเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำก็บ่มีน้ำบ่แม่
พอใส่ได้อยู่เนาะ
แม่
คือว่าของใส่ได้บ่ได้ก็ เออ หลวงพ่อเดี๋ยวไปบ้านเบิ่งกัน เดี๋ยวมื้ออื่นผมมีตังค์ให้เด้อ ว่าเจ้าสิไปตังค์นำเพิ่นบ่ คันใส่บ่ได้นี่แหละ ฮะ
ซื้อมาเลย
เจ้าบอกทำบุญไปเถอะแม่
มัน ทำบุญเข้า 200 เขาจ่ายไป 100 เดียวกัน
ก็เพิ่นเพิ่นตัว จ่ายไป 100 เดียวอะ
เพิ่นว่าใส่เงินผู้ข้อกันเลยเด้
บ่ได้ ซุหมู่เขาเฮ็ดนี่ โทรศัพท์ซุหมู่เขามาต่างหาก
ไม่เอา ไม่เอาลูก ไม่เอา ไม่เล่น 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 ไม่เล่น
ใส่พริกป่น ใส่พริกป่น
เพิ่นก็ใส่เขามาต่างหาก
ไม่เอา
เรียกให้แคมกินข้าว เรียกให้แคมกินข้าวลูกไป
ไม่ลำกินแหละ
เอากระบี่อยู่เดี๋ยวนั้นไง
เอากระบี่มาเล่นด้วยหน่อยแคท
แคท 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 ลงคลองซื้อโทรศัพท์มา
กี่บาท
2,000
อุ้ย ไม่ใช่ดอก ถูก
เออ เราไปใส่ไว้ทุกข้อเลยบ่
ไม่
นั่นคอม
เครื่องนี้ใส่มันข้อก็ได้ ว่าหนูเคยซื้อมาอยู่
ใช่ 2,000 อะไร มันไม่ใช่หรอก
เฮ้ย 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 ไปเลยลูก ไปเลยแม่ มีแต่ก้าง
ไม่ใช่ 2,000
ไปเลย ไปเลย
เก่า อย่ามาหลอกหนูเถอะ
พอมึง โอ้ย ซื้อของ
ซื้อของ พ่อหลอกเรา
หลวงพ่อก่อน หลวงพ่อก็เอาอีหลี
ไม่ถึงหรอกวะ วีมานี่เร็ว วี มานี่เร็ว มา
ไปหาแคทไปลูกไป
มา
เปิดเพลงมหารวยให้ฟังเลย ของไอ้นัดไปใส่นัดเปิดให้ฟังแหน่
เปิดบ่ได้ดอกของหนูเรียนเฮ็ดอันนั้นอยู่ เฮ็ดวิดีโออยู่ ไป ไป ไปหาน้าแคทไปเลย เอาเหรอ
ไปซื้อเอาใหม่ๆ 1,000 เหรอเฮ้ย มันมาหาซื้อของห้างนี่สิ อันนี้จะซื้อต่อจากอีพ่อมาเลย
ไหน
ตอนนี้
ซื้อบ้านโคกเลย 890
เขามันเป็นเขาใหม่ตัวนี้
ของเก่าก็นี่แหละ
แม่เครื่องเขาหนูบดกินเขาแข็ง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เขาไม่แห้ง
เขาไม่แห้งหรอก
ขวดน้ำ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ปลาหมึก
มันขูดเอาอันนั้นอยู่มือมันออก
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ก็บอกออกกันแต่แรก บ่แล้วนั่นออกว่าไอ้น้ำมันนะ โอ้เต็มเลย
โอ้ยคือคุยแต่เดี๋ยวไอ้แม่ มาคุยได้หมดละลูก
ไม่แต่ถ้ามันเป็นเครื่องที่ว่าเขาซื้อแบบไม่ได้ติดโปรมันก็ใส่ได้ แต่บางเครื่องมันใส่ไม่ได้นะคุณนัท แต่บางเครื่องมันใส่วันทูคอไม่ได้นะ
อันนี้ใส่ไม่ได้หรอกมันเป็นทูมุกโดยตรง
ไหนเดี๋ยวอันไหนเดี๋ยวนี้ของพ่อ
นี่ไง
นี่หาหลอกกันอยู่ที่
แต่ที่ชาติเลย
2,000
แม่บอกจะไปซื้อหลอกเอาไป
อุ้ยเด็ก
จ่ายร้อยเดียว
พูดแล้วปวดเลย อันพ่อก็ต้องใช้ทูมุก
ใช่หรอกคือมุก
เอาแล้วพ่อจะมาใส่อะไร วีมาเนี่ยวี
ไปลูกไป
มานี่เร็วมาดูอะไรหน่อย
ไปเร็ว
เสียงใจ
วีมานี่ ไอพี่นัทอัดวิดีโอเหรอ
อืม
อ๋อไปตัดเอาบ่
อืม ไปนู่นนู่นไปหาแคทไปหาแคทไป
เร็วๆวี
เร็วเร็ว แคทเอาไปลูก
วี
โอ้
อุ้ยเฮ้ยมาแล้วว่ะ เฮ้ยมาแล้วเร็วๆเร็วๆวี วี เฮ้ยมาแล้ว วี แล้วเฟยมาแล้วนู่นนู่น อุ้ยไปแล้วพี่นัทเอาขากล้องแล้วเอาขากล้องแล้ว มานี่ นี่มาดูอะไรแล้ว
มานี่มานี่เพราะว่าอุ่มเอามันไปเลยมานี่มันบ่ไปแล้ว แคทเอามันไปเลยลูก
เดี๋ยวก็ไปคือกับ
มาเอามันไปเลย เออเอามันไปให้น้าไป เดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยวก่อน แม่เมื่อกี้นี่มันออกกันไหนมันคือ
ดูลงลง
พ่อพอออกกินบ่ได้ดิ
มันหู
ด็อกด็อกดูด็อกด็อกสิ ไม่ไปนู่นไม่ไปไม่ไป
แซ่บไปหรอกตกใจ
ข้างในไฟอ่อนจริง
ไม่ไป
ปล่อยยังไกลจ้ะ
ลืมมั้งตัวเลย
ดูแฟนพัดลมหน่อย
ไม่ได้นั่งนาบ่
ไม่ไป
นั่งหนาแล้วนั่งหลังเงินตัวเขาที่หลังสิไปนั่งหนาอยู่บ่
แล้วตัวเธอเห็นแต่มันนั่งนามา
เป็นเป็ด
นั่งหน้าก็แบบสบาย
บ้า
เอ
หรอกข้างหลังมันก็สบายคือกัน
เอ
มันไปยัดไปแหย่กันแคบนั่งยัดกัน3-4คนอึดอัด
โอ้ มันไปเขากินข้าว
มันเห็นลำบากนั่งหลังเสียลำบากคือตอนหน้าฝนน่ะ
เออ คุณเอารถมาเล่นแล้วเอารถมาเล่น มี เอารถมาเล่นนะมีเอารถมาเล่น
นั่นเป็นเราอันนี้เขาตัวไหนเห็น
นั่นแหละ
มันจัน
ตั้งขอบ่ายสอง
เอารถมาเล่น
จันเขาบ่ายสอง
เอารถมาเล่น รถเอารถมา
มันได้จะปล่อยให้ตัวอยู่ของหวนได้รู้
วันนี้คนกินได้เนาะ
เรื่องราวอู้ตายกู
พอบ่ายสองหนูก็ต้องพาหลานหาหมอที่เป็นจันทร์ไปจน6 โมงเช้า
วีแม่เธอไม่ซื้อของเล่นให้เธอเลยเหรอ ฮะแม่เธอไม่ซื้อของเล่นให้เลย
หาหมอใส่
หมอนัดนะ
บอก
จะบินมา
แม่มันก็ขาดอีก
หืม
แม่มันก็ขาดอีกวะ
ขาที่พาลูกหาหมอ
พูดตรงๆว่าไม่ได้ของเล่นขยะ ตัวมีเล่นแน่ของเล่นฟรี
แก๊สเบิร์ดไว้ต้มไม่ชากินแก๊สเบิร์ดซ้ำ ก็ไฟเอา
เบิดหรือบ่เบิดหรือบ่
แกนบนนั้นแค่ได้
แก๊สเบิร์ดเราจะเห็นยังก่อไฟได้เป็นอีหล่ะ แต่ไก่แม่ต้มเปื่อยดีเลย
มันกินขายนะตัว
กินไก่
มันมีอันเดียว
แม่ต้มเปื่อยเลย ได้เลย
อะไร
แม่งโอ้แม่ง
เห็นเขาว่าแบะกับแบะ
แม่งอย่างโอ้
มัมมัมโอ้ยจังเดี๋ยวเว้ย ไม่เห็นอะไรนี่มัมมัมคนนั้น
ต้องไปหรอกเพื่อน
แม่งแข้งแล้วเหม็นกรุบเลย
มามาลูกมามามา
กินไก่หลอดไฟบ่
ไม่เห็นแขกไม่เห็นนี่
ไปก็ไป ไปเลย
เมืองไม่โทรบอกเขาเที่ยวเลยโทรบอกเขาวันนี้จะไปแต่เช้า ว่าสุดวัน6 โมง 7 โมง 7 โมง
อืมโอ้โห มาเอาเร็ว
ไปตาหลังไหนอยู่ แค่นี้ไปก็เป็น30-40 โลมาเนี่ยไป
ในหมู่บ้านตะหลังบ่ไปเงิน
ไปอีกเลยไปอีก มันอยู่ว่าน้ำเย็นบุญ
จะไปเอาได้ไปเอาได้ไปเอากระดูกไก่ออก
หืม
มันอยู่ว่าน้ำเย็นบุญเติมสีรัดตั้งกลางให้ มันไก่
โอ้ยสิเป็นไร
เบื้องวิ่งไปออกไม่บุญ เอามากินไต่หลอดไฟโผดแม่งมันหลาย
ไก่ไม่ได้มาต้มลูกอะไม่ได้ปะ ของลำบากนะเออกู
ไม่ต้อง อ๋อ แข็งโต
พ่อเอาแขวมันเหรอ
มันก็แสบเขาเฉยๆแบบก็วิ่ง ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา เขาก็ปาก เอาออกเอาถั่วออกกัน เขาปากไป
อืม อาทิตย์หน้ามันสิขายข้าวโพด เบอร์โทรแล้วแคทบ่แคท ฮะ
บ่โทรกับแม่มันสิมีบ่แต่ละคน
ฮะแคท
เออ
เบอร์โทรอยู่กับหนูบ่
เขาโทรอะไร
เบอร์โทรสวนข้าวโพดอะ
เออเขาชื่ออะไรวะเขาบอกชื่อหนู
โลละ10 บาทเป็นบ่อีหล่ะ
อืม
อันนี้แม่ก็
เขามีตลอดเลยเห็นบ่
อันนี้ก็แม่ก็
หรือว่ามันอยู่กับหนูหรือว่ามันอยู่กับแม่วะ
โลละ10 บาทอยู่กับหนู
มันเขาพูดว่าไงล่ะชื่อเขาน่ะ
เขาบอกว่าข้าวเหนียวมีตลอดใช่ไหม
หนูจำไม่ได้หนู
ซื้อเรียนก็ถามว่าเจ้าก็โพดอยู่
เบอร์โทรศัพท์หนูนี่เยอะเป็นร้อย200หนู
บ้าน หนูได้ถามหนูไปถามซื้อเขา
บ้านข้องหอย
เออหนูพิมพ์ว่าอะไรวะหนูหาอยู่
ข้องหอยบ่แม่นมาทั้งสมตองพุ่นบ่
น้าแตนข้าวโพดไม่ใช่อันนี้น้าแตนคนละคน
มาทั้งสมตองแม่งข้องหอย
เออ แล้วข้อหอยไว้ว่างตะเคียน
เขาก็วิ่งมาเอาเองบ่
ละ ต้องย่างเก่าพี่
เขาวิ่งมาเองหนูบ่มาดอกน้ำมัน200 300หน่วยเขามาส่งก็โล12 บาท
เขาไม่ไปส่งหรอก
เขาไปไหนอยู่เขามัน
แต่ 300 โลนี่บ่ถึงว่า300 โลโล12 บาทนี่ก็600เด้เนาะถึงเนาะ
เออคันแม่งเขาไป
วิ่งมาเอาเองคุ้มกว่าว่ะ
บ้านหน้า
น้ำมันเติมไป300นึงเขามาส่งเสียเงินเขาเพิ่มต้อง600
เฮ้ยวัดไอ้ นั่นเปล่ามันน้อยเดียวมันเที่ย
รู้สิ
วิ่งเอาเองดีกว่า ว่าหนูวางแผนไว้อาทิตย์หน้าหนูสิขายว่าหนูเป็นเสาหยุด
ถามว่าวัดคลองหอยเดียวมันจะออกมาทางพี่ละ
โอ้โห
จะออกมาทางห้วยไข่
ลูกกูลูกกู
เป็นโรงงานไม่ทาสีเล็บปุ๊บอยู่บ่
หืม
อยู่โรงงาน เขาไม่ทาสีเล็บปุ๊บอยู่บ่มีช่าง
อืม จิ๋วไม่รับทำไหม
แต่เจ้านี่ก็ปวดอ่อนนะ เขาปวดอ่อนเลยแหละนะเธอ แต่ไปขายโรงงานที่น้องเลยที่เป็นโดนดาเลย
แต่หนูขายส่วนมากเขาหาแต่อ่อนได้แม่ หนูขายเขาหาแต่อ่อนเลยเขาว่าอ่อนไหมอ่อนไหมเขาถามอย่างนี้เดียว
แม่ปวดอ่อนมาขายเหมือน
แต่โรงงานมากินแกกัน
นา แต่มึงกลับไปเขาโรงงานซิได้เลย คืนนึงอะ2,000 กว่า
หนูบ่จะเขาไปหรอกเขาไปรถสอนอยู่ ขายแบบเปิดเผยนี่แหละ
กูสอนเนี่ยเขาขายแล้วเต็มอยู่
มันไม่ผ่านไป ถ้าเกิดไปเจอพวกไอ้ย่ามที่มัน บ่โอเคกับเฮานี่มันสิแจ้งเรียบร้อยเลย
เออเขาไม่ได้เขาแน่มึงคนอื่นเขาเจ๋งเลย นั่นก็ดีได้อยู่ตลาด
มันหมดเสียราคา2-3 พัน เกิดเจอคนแบบ
นั่น
หืม
เรื่องก็ดีได้อยู่ หน้าวัด วันเสาร์เด้อตลาดนัด
หนูไปตรงพวกแต่
แม่ไปตั้งสองเข่งก็ขายเบิดนัดอยู่หั่น ขายดีเป็นคนขันเขาบ่มาเขาก็เอาแผงเขาขาย
ได้วัดหลวงพ่อนะ
เออ วันอาทิตย์พอดีเลยวันอาทิตย์เสาร์ถูกเริ่มแรก
มันขายเสาแรกในบ่วันอาทิตย์อยู่นะ ได้กำไร1,000 กว่าบาทที่ผ่านมา พ่อแม่เขาก็มีเงินใส่ เออจมบ่มีเงินใส่อยู่นะ
ได้ขาคนนี้ก็บ่มีเงินใส่บ่
เราเฮ็ดให้เขาเลยอดน่ะพวกคนนี้ คนแม่ไหนอยู่กัน